สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเปิดไพ่ทำนายดวงกันนะครับ กับคำถาม จะไปสอบราชการ สายไหนดี ย้ำนะครับ จะไปสอบข้าราชการสายไหนดี ก็มีน้องสงสัยนะ เขาก็ถามว่าหนูอยากจะสอบราชการ อยากจะทำงานราชการ หนูควรจะไปสอบสายไหนดี มีให้เลือกเยอะแยะเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาโฟกัส เรามาเปิดไพ่โฟกัสกันดีกว่าว่า เราจะเจาะ สาขา เจาะเขาเรียกว่าอะไรนะ เจาะสายการสอบข้าราชการ ว่าดวงที่เราเลือกเนี่ย จะเหมาะกับข้าราชการสายไหน เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่แล้วก็ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดหนึ่งนะ ไม่ได้ฟันธงว่าคุณต้องไปไหนนะ เราดูกันแบบว่าเป็นแนวทางเลือก เปิดไพ่เพื่อเป็นแนวทางเลือก โยนหินถามทางอะไรประมาณนี้ จะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจ ถ้าเกิดโยนหินถามทาง เราได้คำตอบ พอได้คำตอบ พอได้แนว หรือพอเป็นไกด์ไลน์เงี้ย มันก็จะช่วยให้เราในการ ตัดสินใจเลือกเป้าหมายได้อย่างถูกต้องและแม่นยำนะ นี่คือจุดประสงค์ โอเค เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันเลยนะ สอบข้าราชการเบอร์5 เดี๋ยวเราเอาออก5ใบนะ 1 2 3 4 และ 5 เหมือนเดิมนะ 1 2 3 และ 4 โอเค ช่วงนี้เรื่องในใจได้เลย สอบข้าราชการ จะสอบสายนี้ดี จะเลือกสอบข้าราชการสายใดดี โอเคครับ 1 2 3 และ 4 พร้อมนะ เลือกเลยนะ โอเค ใบที่1ครับ โอเค The Star ถ้าเป็นข้าราชการจะเป็นสายไหนดี ต้องเกี่ยวกับพวกงาน ประชาสัมพันธ์ สายประชาสัมพันธ์ สายแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ประมาณเหมือนคล้ายๆสายดาราออกกล้องอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นสายดาราน่าจะอยู่ในกรมพวกกรมกองประชาสัมพันธ์นะ เพราะ Star เนี้ยมันก็เป็น ลักษณะของดาราอยู่แล้ว แบบว่า อดทนพยายามทำแล้วถึงวันหนึ่งก็จะประสบความสำเร็จ The Star จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้น Star ไพ่ Star เนี่ยจะเป็นลักษณะของ ดารา คือต้องมีความพยายามในช่วงต้น แล้วก็จะเปล่งประกายเป็นดาวในตอนท้าย เพราะฉะนั้นลักษณะของการ เป็นดาราเป็นมายา ก็ต้องพวกกรมประชาสัมพันธ์ การให้ข้อมูลข่าวสารประมาณนี้ ถ้าการแสดงราชการสายการแสดงนี่ยังนึกไม่ออกนะว่าสายไหน แต่โดยภาพรวมหลักๆน่าจะเป็นเกี่ยวกับ กรมประชาสัมพันธ์กองประชาสัมพันธ์ประมาณนี้นะ ไปที่หนึ่ง ใบที่สองเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ อันนี้น่าจะเป็น น่าจะมีสองหน่วยที่ผมมองออกนะหนึ่งพัฒนาบุคคล ฝ่ายเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรนะ มนุษยศาสตร์เกี่ยวกับมนุษยศาสตร์หนึ่งละสองเกี่ยวกับเกษตรศาสตร์ เพราะว่าไพ่มันมีความหมายหนึ่ง ความเป็นแม่ ความเป็นแม่เนี่ยคือเป็นคนจิตใจบุญให้โดยไม่คิดอะไร น่าจะเป็นพวกพัฒนาสังคมสงเคราะห์อะไรประมาณนี้ กับอีกอันหนึ่งคือพวกกรมป่าไม้เพราะว่าไพ่เนี่ยก็เหมือน การอุดมสมบูรณ์ป่าไม้สมบูรณ์พืชพันธุ์ธัญญาหารสมบูรณ์ก็ต้องเป็นเกษตร โอเคนะใบที่สองนะ พัฒนาอะไรทรัพยากรมนุษย์และบุคคลใช่ไหมกับ กระทรวงเกษตร โอเค ใบที่สาม เลือกอะไรไม่ได้เลย เขาจะบอกว่าไง บอกว่าหนูไม่เหมาะที่จะ ทำงานราชการหรือเปล่า พยายามจะตีให้ออกมาเป็นหน่วยงานราชการเพื่อสอบสายไหนดีแต่ถ้าไพ่แบบนี้มันแบบว่าไพ่ใบนี้หมายถึงว่า ยังไม่ควรเลือกยังไม่ควรตัดสินใจเลือก ยังเหมือนแบบว่าต้องไปหาตัวตนไปหาแนวทางของตัวเองก่อนอาจจะไม่เหมาะกับสายราชการก็ได้ นี่ตอบอย่างเป็นกลางนะไม่ได้ตอบเอาใจใครไม่ได้ตอบอะไร คือไพ่มันบอกมางี้ว่าเลือกอะไรไม่ได้แล้วไม่มีโอกาสได้เลือกเพราะฉะนั้นคนที่ถามหรือคนที่ดูที่คิดว่าเอ๊ะ จะสอบราชการที่สายไหนดีแล้วมาเปิด เลือกใบที่3เนี่ยก็อาจจะ มองว่า1คุณยังไม่เหมาะที่จะสอบราชการหรือ2คุณอาจจะต้องไปดูความคิดลึกๆอีกทีว่าคุณชอบทางเนี้ยจริงหรือเปล่าคือบางคนนะดวงอาจจะเป็นทำธุรกิจแล้วรุ่งก็ได้ใช่ไหมหรือไปทำงานฟรีแลนซ์แล้วรุ่งหรือไปทำงานอย่างอื่น มากกว่าลองหาแบบว่า หาลึกๆในใจแล้วชอบทำงานอะไรมากกว่าแต่ถ้าบอกว่าเอ้ยชอบราชการจริงๆเดี๋ยวเราค่อยมามุ่งมั่นปั้นมือกันอีกทีหนึ่ง นะใบที่3ประมาณนี้ ใบที่4ใบที่4นี่เกี่ยวกับเรื่องของการปกครองการปกครองท้องถิ่นการปกครองอำเภอจังหวัด หรือจะเป็นสำนักนายกหรือเกี่ยวกับเรื่องของการปกครองทั้งหมด สังกัดได้หมดเลยหนูขอให้อยู่ในฝ่ายปกครองราชการสายปกครองทำได้หมดเลยทหารตำรวจได้ ประมาณนี้แต่ทหารตำรวจก็จะเป็นทหารตำรวจประเภทแบบไม่ใช่ฝ่ายบู๊อะไรนะก็จะเป็นเกี่ยวกับฝ่ายปกครอง ประมาณนี้ฝ่ายอำนวยการฝ่ายปกครองอะไรประมาณนี้ โอเคนะครับ พอได้ข้อมูลคร่าวๆแล้วนะว่าจะสอบสายไหนดีเป็นกำลังใจให้ทุกคน ในการโยนหินถามทางครั้งเนี้ย เราอย่าเพิ่งปักใจว่าฉันเลือกตรงนี้แล้วไพ่บอกว่าให้เป็นอย่างนี้ มันเป็นแค่แนวทางในการปฏิบัติจริงต้องดูที่ ใจของตัวเองดูความชอบ ดูในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร มองให้ถึงอนาคตว่าเรารักจริงไหมงานข้าราชการเนี่ยเป็นงานที่ต้องอุทิศตน ทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน ดังนั้นดูถามจิตถามใจเราลึกๆว่าเรา สายสัมพันธ์ถูกจิตถูกใจกับงานสายนี้ไหม ถ้าใช่เชียร์เต็มที่เลยครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ